ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ B Yut Studio ทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะครับ ID นะครับที่ผมไม่ได้ล็อกมา ประมาณ 1 ปีได้เลยนะตั้งแต่ช่วงเซิร์ฟเปิดแรกๆนะผมก็ บอลเปลี่ยนภาคแรกๆอ่ะตั้งแต่ eFootball 2022 ตอนนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ล็อกเลยนะไม่ได้ล็อกเลยนะครับไม่ได้ล็อกเลยนะครับมาปั่นแบบแป๊บเดียวนะแค่ประมาณ ผมจำไม่ได้แล้วนะประมาณ 2-3 เดือนอ่ะผมจะได้แค่นี้นะแล้วก็ผมเปลี่ยน ID ไปเล่น ID นู้นนะ ID หลักของผมนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหก็เป็น <laughs> แต่การ์ด rare เยอะนะ ID rare เลยนะผมบอกเลยเป็น ID rare เลยนะเพราะว่าแพ็คบางอันอ่ะไม่กลับมาให้เปิดเลยไม่กลับมาให้เปิดเลยนะครับ ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้เล่นนะครับ อาจจะมารีวิวแค่รีวิว ID เฉยๆนะครับ ก็ขอเป็น คลิปหน้าละกันนะเอารหัสนี้ไปเล่นนะครับ อย่างแรกนะที่ผมจะมา รีวิวนะก็คือโค้ดนะครับ มาดูว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าไอ้สัตว์ <laughs> ต้องเปลี่ยนโค้ดตรงนี้นะโค้ดก็มีอยู่3คนนะครับ ที่ซื้อมานะแต่มันเป็น4คนนะเพราะว่าโค้ดคนนี้เป็นโค้ดฟรีนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะก็มีเป๊ปกวาร์ดิโอล่า มี เจเกนคอปแล้วก็มีดีเดชองนะครับ นี่คือโค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนักเตะ กันเลยนะครับ นักเตะในทีมของผมนะก็จะมีโรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดร่างนี้ก็เป็นร่างที่ เป็นร่างแรกๆตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับผมตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะครับ ร่างนี้รู้สึกจะเป็นยิงใส่สเปอร์หรือเปล่าใช่นะร่างนี้ยิงใส่สเปอร์นะที่ยิงแฮตทริกใส่สเปอร์นะผมจำได้เลยนะครับ นี่นะก็เป็นโกเวอร์เชอร์นะครับ ครับพลังก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้อัพสไตล์เลยนะผมไม่ได้อัพสไตล์เลยนะเพราะว่าโรนัลโดนะครับตัวจบแบบนี้ไม่ควรที่จะอัพสไตล์นะผมแล้วก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็เป็นแพ็คเดียวเลยครับกับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อกี้นะคือแพ็คตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆเลยนะครับ อันนี้ผมอัพเป็นสไตล์มานะอัพเป็นสไตล์ position ไว้นะครับ สมัยก่อนก็ผมเล่น position เป็นหลักนะครับแต่สมัยนี้ก็เป็น quick counter เป็นหลักนะครับ นะครับก็มี finishing นะที่โดดเด่นมากนะครับผม ประมาณนี้สำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็มีมูฮัมหมัดซาร่า UCL นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องท้ายๆที่ผมเล่นแล้วนะ ก็เป็นโมซาร่า UCL ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือโมซาร่า UCL นะครับ และมี ฮาวเนกูโอ้โหผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าร่างส้นตีนอะไรนะครับผม <laughs> ก็อัพเป็นสไตล์ position ไว้นะ เป็น creative playmaker แต่ฮาวเนกูตั้งแต่นานแล้วแพ็คนี้นานแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นการ standard เอ้ยเดี๋ยวมีดาวิดอาราบา อาราบานะผม อาราบาร่างนี้ก็เป็นเรอัลมาดริดแล้วนะเพราะว่านี้ก็เป็น แพ็กผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าแพ็กอะไรนะมันนานมากเลยนะมันนานแบบนานมากนะถ้าใครมีตัวไหนก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ โอ้แบบมันนานจริงๆนะดูดิเดี๋ยวก็ไปดูในช่องตัวสำรองนิดนึงเดี๋ยวก็ไปดูในช่องนักเตะนะตัวสำรองโอ้โหผมใส่ไว้ทำไมเนี่ยซาลาตัน <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยลง16เมตรด้วยนะซาลาตันเฮ้ยซาลาตัน standard นะผม เฮ้ยมี คาราเกอร์ร่างคริสตัลพาเลส โอ้โหนานนะผมบอกเลยนานมากนะเพราะว่าปัจจุบันคาราเกอร์ก็ย้ายไปอยู่ในเสื้อเชลซีแล้วนะอันนี้เป็นคาราเกอร์ร่างคริสตัลพาเลสนะผม ก็อัพเป็นสไตล์ ฟิกโกเตอร์ไว้นะเอ้ยผมงงว่าอัพฟิกโกเตอร์ทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับนี่ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับมี stamina ที่วิ่งกัดไล่ฟัดได้ทั้งเกมนะคือ90นะครับผมมี skill ประมาณนี้นะผม ก็ skill ไม่เต็ม10ซะด้วยนะผมอุ้ยคาริมเบนเซม่าครับผมโอ้โหเป็นแพ็คเดียวกันเลยนะเป็นแพ็คเดียวกันตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเปิดเลยเซิร์ฟเปิดแรกๆเซิร์ฟเปิดอาทิตย์แรกๆเลยนะครับนี่นะก็เป็นแพ็คนี้เลยนะครับ คาริมเบนเซม่านะครับอันนี้ก็วัย34ปีนะครับ โอ้โห สุดว่ะทุกคนเป็นสไตล์ deep lying forward นะอัพเป็นสไตล์ position ไว้นะผม ก็มี dribbling นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับค่าพลังนะผม stamina แอบน้อยไปนิดนึงนะผม skill ก็มี10 skill เต็ม max เหมือนกันนะสำหรับคาริมเบนเซม่านะผม โอ้โหมีเปาโตริสด้วยทุกคนเชี่ยเปาโตริสนี่ผมเอามาจากไหนวะผมจำไม่ได้เหมือนกันถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเปาโตริสมีข่าวกับแมนยูค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยไปหาเลขหรือหาสุ่มมาผมก็จำไม่ได้เลยมีข่าวแมนยูเยอะไงก็ เอามาไว้ในทีมนะ <laughs> นะก็เป็นสไตล์ Destroyer นะผมอัพเป็น position ไว้นะครับเดี๋ยวมาดูเกมรับกันหน่อยก็ใช้ได้นะครับอาจจะไม่มีสีน้ำเงินเลยนะแต่ก็ใช้ได้นะครับมีแค่ กี่ skill วะเดี๋ยวขอดู มี5 skill นะผม นะครับที่เหลือก็เป็นสเตนเอ้ยเออร์ลิงฮาเลนครับ โอ้โห เป็นร่าง ตอนนี้เขาน่าจะอยู่เบอร์เซดอสมุนอยู่นะครับน่าจะอยู่เบอร์เซดอสมุนอยู่นะครับร่างนี้นะน่าจะอยู่ดอร์ทมุนอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะทำเป็นร่าง ทำเป็นร่างแบบสโมสรในพรีเมียร์ลีกหรือว่าทำเป็นร่างดอร์ทมุนได้นะครับ ก็เลยเอาเป็นร่างนอร์เวย์มานะครับอันนี้ผมก็รู้สึกจะไม่ได้อัพอะไรนะครับไม่ได้อัพสไตล์ไว้นะครับ ฮาเลนก็ลองบอล80ปกติแล้วหาช่องโอ้โห finishing ใช้ได้นะอาจจะเป็นรองลีวานะแต่มี speed เหนือกว่าลีวาแน่นอนนะครับผม แล้วก็มี kicking power jump อะไรก็ดีกว่าเลวานดอฟสกี้นะครับมี10 skill เต็ม max เหมือนกันนะสำหรับเออร์ลิงฮาเลนนะครับผม โอ้ยฟาลันฟาลันฟาลันทุกคนเชี่ย เดี๋ยวขอรีวิวให้จบก่อนได้ไหม <laughs> แล้วก็นี่นักเตะที่ผมไม่ได้ต่อสัญญาไว้ก็เยอะเหมือนกันนะโอ้ยเยอะว่ะเชี่ยเยอะนะเยอะมาก อ๋ออันนี้เนมานะผมก็เพิ่งได้มาเมื่อตะกี้เองนะครับก็เพิ่งเปิดรับมานะสำหรับดีมานะผม เดี๋ยวเลื่อนไปดูเรื่อยๆก่อนแล้วกันว่ามีโอ้ยมีเวียนอ่ะทุกคนโอ้เวียนแบบในเกมภาคก่อนอ่ะภาค 2021 อ่ะโหดมากเลยนะเวียนอ่ะมีร่างตันร้อยด้วยนะของลิเวอร์พูลเซ่นเนี่ยโหดนะครับ อันนี้ก็วัย 11 ปีนะร่างนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เอามาเล่นสักเท่าไหร่นะผมโอ้โหค่าพลังก็โหดอยู่เหมือนกันนะถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะโอ้โหไอดีนี้ผมไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วนะครับโอ้โหก็โหดเหมือนกันนะครับสำหรับเวียดนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอ้โหนักเตะผมเบคแคมผมมี3ตัวดีกว่า <laughs> มีเบคแคมร่างนี้โอ้โหไอคอนก็มีนะผม เชี่ยคิดถึงสมัยก่อนเลยว่ะ นี่ก็ standard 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 นะนักเตะเยอะมากนะเพราะว่าไม่ได้ขายเลยดีเนี่ย ไม่ได้ขายนักเตะออกไปเลยนะ เล่นกิจกรรม หาที่อัพวิวมาซะส่วนใหญ่นะไม่ได้ขายไปเลยนะ เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วกันนะผม ไปเรื่อยๆเรียงๆฮะ อย่าสะดุดเอ้ยมีรูเบนเอ้ยไม่ใช่รูเบน <laughs> จอสตอนเอ้ยร่างนี้มันเอามาจากไหนนะเนี่ยให้ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะโอ้โหสูง188นะอายุ27นะครับแต่แค่4ดาวเองนะผม อัพเป็น Star Position ไว้นะครับผม เชี่ย จ่ายบอลค่อนข้างดีเลยบอลยาวนะผมมีเกมรับโอ้โหก็สูสีโฟตอริสนะแต่ดูเหมือนสโตนจะดีกว่านะนิดนึงนะไม่เยอะนะแต่ skill <laughs> โอ้โหมี4 skill นะค่อนข้างน้อยเลยนะผม เฮ้ยสะดุดตาเลยลิซันโดมาติเนสโอ้โห ร่างอาเจกอัมสเตอร์ดัมครับเชี่ยผมยังไม่ได้อัพเลยนะเนี่ยเฮ้ยมันยังอยู่อาเจกอยู่เลยนะตอนนี้ โอ้พี่เกมอยู่อาเจกอยู่เลยครับลิซันโดมาติเนสนะครับปัจจุบันก็เป็น เซนเตอร์ตัวหลักให้กับแมนเชสเตอร์นะแต่ปัจจุบันก็เจ็บไปแล้วนะครับก็ไปเติมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหร่างอาเจกครับโอ้โห สูง178นะครับอายุ23อันนี้เป็นร่างก่อนย้ายมาแมนเชสเตอร์นะครับ เป็นร่างอะไรครับเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับเดี๋ยวส่งเข้ามานิดนึงอาจจะเอามารีวิวนะครับคลิปหน้าละกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ลิซาโดมาติเนสนะโอ้ค่าพลังเกมรับอาจจะไม่สวยสดงดงามสักเท่าไหร่ครับแต่ก็ใช้ได้ครับผม อาจจะมีเสียงฝนก็ต้องขออภัยนะผมขออภัยนะเพราะตอนนี้ฝนตกนะก็ต้องขออภัยนะผมเพราะว่าอีกเดี๋ยวผมก็จะต้องไปทำงานเลยนะครับเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าครับ โอเคหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะครับโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างสุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับออกไปดู eFootball สักหน่อย eFootball ผมเหลือไหมวะ AD เนี่ย รู้สึกจะไม่เหลือนะ มี800ใช่นะไม่เหลือเลยนะ <laughs> เหี้ย ใช้หมดนั่นแหละไอสัตว์นะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดิวิชั่นหน่อยนะครับถ้ามีเสียงคนขอไปนะเดี๋ยวผมเนี่ยใกล้จะจบคลิปแล้วนะใกล้จะจบเพราะว่าไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้า จะรีวิวอะไรก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับ rank ก็ อยู่ดิวิชั่น8นะครับจริงๆอยู่ดิวิชั่น9นะแต่ผมก็ไต่ขึ้นมาเป็นดิวิชั่น8แล้วเมื่อกี้ลองเล่นดู 2-3 ตานะผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ID นะครับก็ฝากคนดูไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับที่จริงอยากจะรีวิวให้นานกว่านี้แต่ว่านะครับฝนตกนะแล้วก็มีฟ้าร้องซะด้วยนะครับช่วงนี้พายุเข้านะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมเยอะๆอยากได้รีวิวตัวไหนนะบอกมาได้นะครับอันนี้เป็น ID เรนะเพราะว่าบางแพ็กก็ไม่กลับมาขายแล้วเนาะนะครับโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม